แต่อีกหลายคนก็คงรู้สึกหวั่นๆเพราะการเล่นดนตรีไทยนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก และสิ่งที่มักจะมาคู่กันกับเรื่องของดนตรีไทยก็คือเรื่องเล่าที่น่ากลัว ตำนานห้องดนตรีไทยของแต่ละโรงเรียนต่างก็มีเรื่องเล่าเรื่องหลอนที่ชวนให้ขนหัวลุก จนไม่มีใครอยากจะย่างกรายเข้าไปใกล้บริเวณนั้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน คลิปนี้มีเรื่องราวของการไปซ้อมดนตรีในห้องดนตรีไทยของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่นักเรียนชายคนนี้ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องหลอนชวนขนหัวลุก โดยคลิปนี้จะไม่มีภาพชวนแหวกหรือทำให้ตกใจแบบจัมป์สแกร์ เหมาะกับการฟังแล้วจินตนาการตามไปเรื่อยๆให้พอได้หลอนกันก่อนนอน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วผมจะเริ่มเล่าให้ฟังนะครับ ผมเป็นนักเรียนชั้นม สี่ คนหนึ่ง เรียนอยู่ในโรงเรียนประจำจังหวัด อันที่จริงผมก็ออกไปในแนวว่าเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใคร การเรียนของผมก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้โดดเด่นทั้งด้านดีหรือแย่ แต่ก็มีอยู่วิชาหนึ่งที่ในเทอมนี้ผมรู้สึกเข็ดขยาดเหลือเกิน แล้วก็รู้สึกว่าตนเองยังทำไม่ได้สักที ถือเป็นไม้เบื่อไม้เมาจะไม่ผ่านก็ไม่ได้เสียด้วย และนั่นก็คือวิชาดนตรีไทย แล้วเร็วนี้จะต้องมีการสอบเดี่ยวให้นักเรียนแต่ละคนเล่นเพลงนั้นๆให้จบ แน่นอนว่าถ้าใครเล่นไม่ได้ก็จะต้องสอบตก แล้วก็มาสอบซ่อมในช่วงปิดเทอมยังไงก็หนีไม่พ้น ผมได้ยินจากเพื่อนที่ยังมีอยู่น้อยนิดของผมมาว่า มันเห็นรุ่นพี่ที่เล่นเครื่องดนตรีไทยไม่ได้มักจะไปซ้อมเล่นในช่วงเย็นไปจนถึงมืดค่ำก่อนวันสอบจริง แล้ววันถัดมาก็จะเล่นได้คล่องแคล่วราวกับฝึกมาเป็นปีๆเมื่อผมได้ยินแบบนี้ผมก็ไม่รอช้าที่จะขอทำตาม เพราะปกติผมมักจะอ่านหนังสือสอบจริงจังแค่ในช่วงหนึ่งคืนก่อนสอบเท่านั้น วิธีนี้น่าจะเหมาะกับสไตล์ของผม และในวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันก่อนสอบวิชาดนตรีไทย พอถึงช่วงเย็นผมก็เอากระเป๋ามาวางไว้หน้าห้องดนตรี บรรยากาศตอนสี่โมงเย็นวันนั้น เสียงดนตรีหลายชนิดแข่งกันลอดดังออกมาแบบทางใครทางมัน มองเข้าไปก็เห็นเด็กนักเรียนชายหญิงอยู่ในนั้นห้าหกคน ระหว่างที่ผมชั่งใจว่าจะเอายังไงก็มีนักเรียนผู้หญิงม.ปลายเดินมาสมทบจากด้านหลัง เธอถามว่าผมจะอยู่ซ้อมดนตรีไทยหรือ ผมก็บอกไปว่าใช่แต่ก็คงจะอยู่ไม่นานแค่พอเล่นได้เดี๋ยวก็กลับ รุ่นพี่คนนั้นก็ยิ้มบางๆเหมือนจะประเมินผมด้วยสายตา ก่อนจะตอบผมมาว่าใครๆก็กะจะทำแบบนั้นแต่สุดท้ายก็อยู่ยันเช้าทุกที ผมลงไปแวะซื้อน้ำซื้อขนมมาตุนไว้เพื่อจะได้กินประทังความหิวกันตายรอบค่ำ แล้วกลับมาที่หน้าห้องดนตรีไทยอีกครั้ง ในตอนนั้นเองก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะอยู่ม.ต้นและอายุก็น่าจะใกล้เคียงกับผม เธอยื่นถุงใส่ส้มและน้ำแดงมาให้พร้อมกับจดหมายส่งมาให้ผม เธอบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งฝากมาให้ ผมรับของและซองจดหมายฉบับนั้นแบบงงๆ หน้าตาผมไม่น่าจะสร้างความประทับใจให้กับเพศตรงข้ามได้มากนัก โดยเฉพาะการพบเจอกันเพียงครั้งแรกแต่ทำไมถึงมีคนเอาของมาให้ รวมถึงจดหมายฉบับนี้ผมก็ไม่อยากจะคิดมากนักว่ามันจะเป็นจดหมายรัก แต่ก็รู้สึกเหมือนตนเองจะหล่อขึ้นมานิดนึง เมื่อผมจัดแจงไปวางกระเป๋าไว้ที่มุมหนึ่งของห้อง มองไปก็ไม่เห็นใครจะสนใจผมแล้วแต่ละคนนั้นก็พยายามฝึกซ้อมเครื่องดนตรีของตนเองผมจึงรีบเปิดจดหมายอ่านด้วยความสงสัย สวัสดีเราเป็นนักเรียนชั้นม หก ซึ่งในปีที่แล้วเราเองก็ประสบปัญหาเดียวกับเธอในวิชาดนตรีไทยนี้เราเล่นดนตรีไทยไม่เก่งมากนัก นั่นทำให้เราเครียดมากในช่วงวันก่อนสอบ เราจึงแอบไปซ้อมคนเดียวในห้องดนตรีไทย โดยเราคิดว่าจะซ้อมเสร็จเล่นคล่องแล้วก็ว่าจะกลับบ้านด้วยความสบายใจ แต่เรื่องราวกลับไม่เป็นแบบที่เราคิด และนี่ก็คือข้อปฏิบัติที่เธอควรทำ หากต้องซ้อมดนตรีที่ห้องดนตรีไทยในค่ำคืนนี้เราขอบอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และอย่าคิดที่จะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องดนตรีไทยเป็นอันขาด ข้อหนึ่ง หากต้องการเข้ามาซ้อมดนตรีไทยและใช้ห้องซ้อมยาวจนถึงตอนกลางคืนให้นำส้มที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วกับน้ำแดงหนึ่งขวดมาถวายพ่อแก่ หุ่นนางรำและหัวโขนที่อยู่ในห้องซ้อมเพื่อเป็นการบอกกล่าวขออนุญาตท่าน ข้อสองห้ามแตะต้องหรือเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆที่ไม่ได้ขออนุญาตโดยเด็ดขาด ให้ตรงไปยังเครื่องดนตรีที่ต้องฝึกซ้อมและขออนุญาตไว้แล้วเท่านั้น และหลังจากเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนั้นเสร็จก็ต้องยกมือไหว้เป็นการกล่าวลาไหว้ครูประจำเครื่องดนตรีชิ้นนั้น บางชิ้นในห้องนี้เช่นระนาดเอกมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีและผู้สร้างท่านก็รักของท่าน เธอควรจะให้ความเคารพและสำรวม ข้อสาม จำสองสิ่งต่อไปนี้ให้ขึ้นใจ หนึ่งคือตู้เก็บชุดนางรำ มองหาให้เจอว่าอยู่ตรงไหน และสองก็คือสมุดโน้ตเพลง ให้เธอจำเลขหน้าของสมุดโน้ตเพลงที่เธอต้องเล่นเอาไว้ให้ดีๆ และห้ามเปิดไปที่หน้าสิบสามโดยเด็ดขาด เธอควรจะหาอะไรมาวางทับ เพื่อไม่ให้สมุดโน้ตเพลงเปลี่ยนหน้า เพราะบางครั้งอาจจะมีลมแรงพัดในห้อง แม้ว่าเธอเองจะไม่ได้เปิดประตูหรือหน้าต่างก็ตาม ข้อสี่ จำไว้ว่าเธอเริ่มเล่นแล้ว ห้ามหยุดเล่นจนกว่าจะจบเพลง เมื่อเธอซ้อมไปสักสองสามรอบ ไฟจะดับลง และหวังว่าตอนนั้นจะยังไม่มืดมาก ซึ่งเธอก็จะเริ่มได้ยินเสียงเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ บรรเลงเพลงไปพร้อมกับเธอ นั่นไม่ใช่ว่าเธอหูแว่ว แต่มันคือเสียงของเครื่องดนตรีในห้องนี้จริงๆ เธออาจจะเห็นอะไรแวบๆอยู่ที่หางตา ลักษณะคล้ายๆกับคนกำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่ข้างๆ แต่ห้ามหยุดเล่นกลางคันโดยเด็ดขาด ขอย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อไหร่ ห้ามหยุดเล่นเป็นอันขาด อย่าคิดจะเลิกซ้อมกลางคัน เพราะตอนนี้ไม่มีประตูหรือหน้าต่างบานไหนที่จะปลดล็อกให้เธอหนีออกจากห้องได้ ข้อห้า เมื่อเสียงเครื่องดนตรีกำลังบรรเลงต่อไปเรื่อยๆ ในห้องซ้อมดนตรีไทยจะเริ่มมีลมพัดแรงขึ้น จนสมุดโน้ตของเธอถูกเปลี่ยนไปที่หน้าสิบสาม ขอให้ตั้งสติและจำเอาไว้ให้ดี ว่านี่คือเพลงต้องคำสาปที่จะชี้ชะตาชีวิตของเธอในคืนนี้ เสียงเครื่องดนตรีทั้งหมดจะเงียบลง เพื่อรอเธอเป็นคนเริ่มเปิดทำนองขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ จะบรรเลงตามขึ้นมาเอง ในตอนนี้สำคัญมาก เพราะเธอจะต้องเล่นให้ถูกทุกโน้ต แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เธอเคยเห็นเพลงนี้ก็ตาม ข้อหก หุ่นนางรำจะเริ่มขยับเขยื้อนร่างกาย แล้วออกมารำตามจังหวะของเพลง หากเธอตกใจจนเล่นคร่อมจังหวะ นางรำเหล่านั้นจะโกรธมาก สีหน้าที่ยิ้มอย่างเยือกเย็นนั้น จะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง ให้เธอรีบคุกเข่ายกมือไหว้ขอขมา และตั้งใจดูโน้ตให้ดีกว่าเดิม ก่อนจะตั้งสติแล้วเริ่มเล่นใหม่ และไม่ว่ายังไงก็ตาม อย่าหันไปมองที่กระจกบานใหญ่ เพราะเธออาจจะเห็นตัวเองไม่มีศีรษะ ซึ่งนั่นจะยิ่งทำให้เสียสมาธิ ปกติแล้วนักดนตรีและนางรำจะหยุด ทุกอย่างในห้องจะเงียบสนิท เพียงแต่พวกเขายังไม่ไปไหน แล้วรอจนกว่าเธอจะพร้อมเริ่มบรรเลงอีกครั้ง อย่าคิดที่จะหนี เพราะมันไม่ทันแล้ว และนั่นจะยิ่งทำให้นางรำยิ่งโกรธ ข้อเจ็ดหากเธอเล่นเพลงในหน้าสิบสามผิดเกินสามครั้งนักดนตรีในความมืดทั้งหมดจะหยุดเล่น และนางรำจะเดินเข้ามาหาใบหน้าสีขาวในระยะประชิดแบบนี้อาจจะทำให้เธอกรีดร้องหรืออยากวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ แต่เชื่อเถอะว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้ วิธีเดียวที่เธอจะรอดจากเหตุการณ์นี้คือเธอต้องตั้งสติแล้วค่อยๆเดินไปที่ตู้เก็บชุดนางรำ ที่มีหัวโขนและพ่อแก่วางอยู่บนตู้ ค่อยๆเปิดตู้แล้วแทรกตัวเข้าไปอยู่ในนั้น โดยตลอดเวลาที่จะเดินมาที่ตู้ใบนี้เธอต้องสบตากับนางรำ ที่เดินตามเธอมาตลอด ห้ามหลบตาห้ามวิ่งหนีจากนั้นเมื่อเข้าไปได้แล้วให้ปิดฝาตู้แล้วหลับตาขังตนเองไว้ในนั้นจนกว่าฟ้าจะสว่าง บารมีพ่อแก่จะช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยในตู้นี้ ซึ่งเธอจะได้ยินเสียงนกร้องในยามเช้า และประตูหน้าต่างจะเปิดอ้าให้เธอกลับออกไปได้ ขณะเดียวกันถ้าเธอเล่นเพลงในหน้าสิบสามได้ถูกต้องเธอจะสอบผ่านอย่างแน่นอน และการเล่นดนตรีไทยจะไม่ยากสำหรับเธออีกเลย หากทั้งหมดที่เธอพบเจอเป็นไปตามนี้ หวังว่าเธอจะไม่ลืมกราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดก่อนออกจากห้องแล้วออกจากห้องดนตรีไทยไปให้เงียบที่สุด ไม่ปิดประตูปึงปังไม่วิ่ง นี่คือข้อปฏิบัติทั้งหมดที่ทำให้เรารอดมาจากห้องดนตรีไทยได้ ปลอเก็บรักษาจดหมายฉบับนี้ให้ดีๆขัดลอกเนื้อหาดั้งเดิมและเพิ่มเติมสิ่งที่ตนเองพบเจอได้หากพบเจออะไรที่นอกเหนือจากต้นฉบับเก่าเคยบอกเอาไว้ แต่ห้ามแต่งเติมเขียนเล่นแกล้งคนอื่นเป็นอันขาด เพื่อที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นที่ต้องผ่านค่ำคืนในห้องนี้แบบตนเอง ขอให้โชคดี ผมอ่านจดหมายจบแล้วก็ได้แต่นึกเจ็บใจ ที่ผู้หญิงรุ่นพี่คนนั้นนี่ร้ายนักเจอกันครั้งแรกก็เล่นผมเอาซะยับเลย ในยุค เฟซบุ๊ก แบบนี้ยังมีผีอีกหรือเจอกันครั้งหน้าจะจีบซะให้เข็ด ผมเก็บจดหมายใส่กระเป๋า มองไปตอนนี้คนอื่นๆก็กลับบ้านไปแล้ว ท้องฟ้ายังไม่มืดเสียงจากสนามบอลยังมีคนโหวกเวกอยู่ ผมจึงเริ่มเล่นเพลงที่จะใช้สอบแต่เล่นไปได้สักพักฟ้าฝนข้างนอกก็ตกกระหน่ำหน้าต่างประตูตอนนี้เปิดปิดกระแทกกันอย่างกับหนังผี ผมจึงรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างทุกบานแล้วใช้รองเท้ากั้นเอาไว้ไม่ให้ประตูปิดงับได้ใจหนึ่งผมก็ยังไม่กล้าขังตนเองไว้ในห้องนี้ทำแบบนั้นผมคงจะดูร็อกเกินไป แล้วผมก็เดินกลับไปดูที่สมุดโน้ตเพลงวินาทีนี้ผมถึงขั้นขนลุกเกลียวไปทั้งตัวเพราะมันกำลังเปิดค้างอยู่ที่หน้าสิบสาม แล้วจู่ๆประตูหน้าห้องก็ปิดกระแทกตัวลงเสียงดัง ตอนนี้ผมคล้ายกับคนใกล้ตายที่กำลังเห็นสิ่งที่ตนเองเคยทำผิด ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าผมลืมยกมือไหว้ขอครูบาอาจารย์ก่อนเล่นเครื่องดนตรี ไฟในห้องตอนนี้ติดติดดับดับ จนมันเริ่มมืดลง ผมรีบคว้ามือถือขึ้นมาเปิดไฟฉาย แล้วหยิบกระดาษในกระเป๋าเสื้อขึ้นมาอ่านด้วยมือที่สั่นเทา ท่ามกลางความมืดนั้น ผมเริ่มได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงขึ้นมาหลายชิ้น ฟังแล้วก็ไพเราะกับขนลุกในขณะ